ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของอาจารย์นำโชคนะคะ งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เขา62เต็มๆเลยนะคะ ของเพิ่นเป็นแบบนี้นะคะงวดที่ผ่านมาเป็นงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 นะคะ เพิ่นให้เลขวิ่งเลขแล่นให้วิ่ง 2 กับ 3 มาทั้ง 2 ตัวนะคะ 30 บน 62 ล่างนะคะ เลขติดก็มี5มี6มี7มี8นะคะก็มาทั้ง5ทั้ง6นะคะ เพิ่นจับคู่ให้หนึ่งในนั้นก็มี62นะคะ เพิ่นให้ซื้อไปกับบนล่างนะคะ เลขออก62ล่างตรงๆนะคะ งวดนี้อาจารย์ก็ให้มาแล้วจะเป็นตัวได้จะให้ไปบ้างเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์นำโชคนะคะงวดวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 นะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
อาจารย์เป็นไงสบายดีไหมคะ
สวัสดีเช่นกันครับผม
ถูก
พี่สบายดีหรือเปล่าล่ะครับ
<laughs> โอ้ไม่สบาย เมื่อวานซื้อหวย
เออ
ซื้อ30ก็ว่ามันเพิ่งจะออกก็ไม่เอา62ก็ไม่ชอบ
ไม่สองกับสามเน้นสาม
ค่ะ อาจารย์โชคดีไหมคะเลขวิ่งมาทั้งสองตัว62ก็มาเต็มเต็มเลย
ไม่ได้เล่นครับวันนี้ครับ
ค่ะ วันนี้ทำงานไหมคะเนี่ย
ไอ้ผมป่วยผมอยู่บ้านครับ
อ้าวไม่สบายเหรอคะเป็นอะไร
ผมไอ้เป็นไอ้ เลือด สมองตีบนะครับเลือด ตีบครับ
อ้าว
ในเคียนเนี่ยกำลัง รักษาตัวครับ แต่มาเดินได้ แน่ละครับ
อืมแต่ไม่ได้ทำงานนานแล้วเหรอคะ
ผมมีทำงานนาน10 ปีแล้วครับไม่ได้ทำงานครับ
อืม10 ปีแล้ว
ครับ เพราะว่าทำไม่ได้ เป็นคนพิการไปแล้ว เป็นคน
อืม
ซีกครับ เป็นคนแบบครึ่งซีกแล้วเดินได้เดินได้อยู่แต่ใช้ไม้พลุงไม้นะครับ
ค่ะค่ะค่ะขอโทษนะคะอาจารย์อายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
เนี้ ผม58ครับ
อืม58อืม
58ครับ
แล้วตกลงมีครอบครัวไหมคะเนี่ย
มีครับแต่ว่าลูกไม่มี
อืมแล้วไม่ได้ทำงานแล้วค่าใช้จ่ายไปยังไงมายังไงคะเนี่ย
ก็ อยู่กับแฟนแฟนก็ซักผ้าซักเสื้อผ้า
อ๋อ
ได้
อ๋อ รับจ้างซักผ้าใช่ไหมคะ
ครับ ผมไม่อยู่บ้านอยู่บนแต่ว่าผมไม่ได้อยู่บนนะผมอยู่แปดริ้วนู่นครับ
ค่ะค่ะค่ะ
อยู่แปดริ้วครับ แต่ว่าบ้านจริงเมื่อเกิดมันบนอุบลครับ
ค่ะ
ครับได้เมียคนโคราช เป็นคนโคราช
ค่ะค่ะ
พูดไอ้ กลางบ้างพูดอีสานบ้าง <laughs> ส่วนมาก
เอาเว้าเล่าเลยเนาะอาจารย์เนาะ
พูด
บางครั้งก็ หลงมันหลายหลายหลายอาจารย์ที่ส่งมาแนวทางมากอะบ่รู้ว่าผู้ใดเป็นไทยเป็นลาว
ครับไอ้เมื่อแต่บอกได้อะไรครับ
ค่ะสรุปว่าอาจารย์เฮ็ดไว้แล้วมันบ่ค่ะงวดนี้
ครับ ไม่เหรอครับ
เพราะว่าอาจารย์โทรมานนทิยาไปถ่ายคลิปบ่ได้รับสายค่ะ
ครับ ผมมาพ่อให้เรียกครับว่า
ค่ะ
ไอ้ 9 กับ 8นะครับ
อ๋อเลขวิ่งบ่ค่ะ
ครับ
วิ่ง
เอาเสีย
9กับ ค่ะ
เอาอัน9 กับ 5ครับ
9กับ5
ถ้าแบบว่า 4 5 6ตัวนี้มันจะมา2ตัว3ตัวเลยครับบางทีครับ
สรุปว่าอาจารย์ให้เลขวิ่ง9กับ
8 กับ
9กับ8หรือ9กับ5ก็ค่ะอาจารย์
8 กับ 9 8 กับ 9ครับ
อ๋อให้8กับ9แล้วเลขติดเลข
ติด 0 1
เลข
8 0 1แล้วก็6 7ครับ
0167
ครับผม
เลขติด เลขวิ่งบนล่างนี่เน้นตัวใดคะอาจารย์
ผมเน้น19ครับ
เน้น9
ครับ
เลขติดนี่ก็สามารถติดบนล่างคือกันแม่นบ่คะ
ครับเป็นรางครับ6 7 0 1นะครับเป็นติดครับ
ค่ะเลขติดมีเลข6เลข7เลข0เลข1เน้นตัวใดคะอาจารย์
90ครับ
อ๋อจับคู่90นั่นบ่ค่ะ
ครับ
90ค่ะ
91ครับ
91ค่ะ
แล้วก็98ครับ
98ค่ะ
95ครับ
95ค่ะ
แล้วก็80ครับ80
80ค่ะ
1ครับ
81ค่ะ
แค่นี้แหละครับผม
เน้นตัวไหนคะอาจารย์
เน้น9ครับ
มันมี9 90 91 98 95อาจารย์เน้นตัวชุดใดค่ะ
เน้น90ครับ
เน้น90เน้นชุดเดียวค่ะอาจารย์
มัก90 91นะครับ จะเน้น9 90ครับ
เน้น90หางเดียวบ่ค่ะ
ครับ
สำหรับเลข3ตัวมีบ่ค่ะอาจารย์
เอา890นะครับ
890
แล้ว8850ครับ
850ค่ะ
พอแล้วครับพี่ครบแล้วครับ
เน้นตัวได้ค่ะอาจารย์890กับ850
850ครับ890ครับ
890
ครับผม
เมื่อเรามันบ่ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวนนทิยาขอทวนแนวทางของอาจารย์จักน้อยหนึ่ง
เสียงนกร้อง
ค่ะอยู่ที่บ้าน
ครับที่บ้านครับ
แนวทางของอาจารย์นำโชคงวดวันที่31กรกฎาคม2566เลขวิ่งเลขแลนมี9กับ8สามารถวิ่งได้บนล่างเน้นที่เลข9เลขติดบนล่างจะมี0มี1มี6มี7
ครับผม
อาจารย์จับคู่ให้เลข2ตัว90 91 98 95 80 81เน้นเลข2ตัวเน้น90ตรงกันปะคะอาจารย์
ครับผม
สำหรับเลข3ตัวอาจารย์ให้มา2คู่คือ
850
850 890เน้นที่890ตรงกันปะคะอาจารย์
ครับผม
ค่ะขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางงวดนี้ก็ขอให้ FC โชคดีกับแนวทางของอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
งวดเมื่อกี้ไม่ได้เลยครับพี่
ค่ะไม่ได้ค่ะ
เหมือนกันครับผม
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ดีครับผมโชคดีครับผม
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนนำโชคนะคะ สำหรับ FC ท่านใดอยากร่วม ซอยคากับเขาคาน้ำซ่ากาแฟอาจารย์นำโชคนะคะเพิ่นก็เป็นคนพิการนะคะ ก็สามารถติดต่อนนทิยาได้เด้อค่ะ 0981971934 นะคะนนทิยาพร้อมที่จะเป็นสะพานบุญให้เพราะว่าเฮาก็มีหมายเลขบัญชีอาจารย์นำโชคอยู่นะคะ เพราะว่าจะโชว์หมายเลขบัญชีจะบ่ได้นะคะ นนทิยาก็จะขออธิบายแนวทางของอาจารย์นำโชคให้อีกรอบนึงนะคะแนวทางของเพิ่น นะคะมันก็เป็นเลขบนล่างนะคะเลข2ตัวนี่เป็นเลขบนล่างเลขติดเลขแลนเลขวิ่งมี9กับ8เน้นที่เลข9นะคะ เลขติดนี่มี0มี1มี6มี7นะคะ จับคู่ให้90 91 98 95นะคะ80 81เน้นที่90หางเดียวนะคะเลข3ตัวก็จะเป็น890 850เน้นที่890นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาจะขอยุติแนวทางของอาจารย์นำโชคไว้เพียงเท่านี้นะคะคลิปหน้าพอกันไหมโชคดีสวัสดีค่ะ